น้องชายมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ วันนี้
โดนลำตัว
โดนลำตัวนะ แล้วยกแรกเราโดนอะไร
โดนหมัดครับ
โดนหมัด แต่โดนเต็มๆเลยใช่ไหม
โดนหัว
อ๋อโดนหัว
แล้วมันร่วงมา
อ๋อ เราเป็นมวยแทนหรือเป็นมวยในรายการ
ยกมาครับ
อ๋อยกมาตอนแรกจะชกกับคนนี้แหละ
ไม่ครับตอนแรกยังยังไม่มีรายการครับ
อ๋อตอนแรกไม่มีรายการ
แล้วก็ มาเขาบอกมวยมวยมันหลุดแล้วเขาก็ยกมา
อ๋อแล้วเรารู้ตัวกี่วันเนี่ยว่าเราจะชกวันเนี้ย
รู้ตัวตอนลดน้ำหนักก็ไม่ถึงสี่วัน
อืม
ลดน้ำหนักแล้วครับ
ซ้อมก็ไม่ได้เต็มที่
ก็ไม่เท่าไหร่
วันนี้ชก
แต่ซ้อมแต่ซ้อมคุมไว้เฉยๆซ้อมคุมไว้ครับ
อ๋อ ผิดหวังไหมวันนี้
หวังมากครับต่อยไม่ดีต่อยไม่ดีเลยครับไม่เหมือนเดิม
อืม เพราะอะไรอ่ะ มาจากอะไรจากซ้อมไม่ถึงหรือยังไง
ซ้อมไม่ถึง
ดูตัวช้าซ้อมไม่ถึง
ซ้อมไม่ถึง
โอเคสู้ๆครับ